thế vâng đúng em vâng xin mời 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 thì nhìn mời à. mời đi thì nào mời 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 để mời mời không để mời mời ô con Phân tông hen quá thằng này. Nằm lại vô. Nằm hồi mà. Ừ. nó. Đấy là. Quay cái hay này. Ôi, <laughs> ờ. mà của thân nó chảy bay phần... Bạn nó voi mà của thân phần bay gọi nó đột bay bây ăn thằng mình mua Thiên nhắm. Thiên nhắm chưa? Hả Thiên nhắm. Thằng này โอ้ยกินืนแล้วาม,ามาท่านสิไปถ่ายคลิปตอนเย็นอยู่สิยี่ยงอยู่คนรลายบออ่าไม่ามากก็แล้วพี่น้องเลยสิปเขีน้ออ่านามากก็แล้วลลนอนไ,ได้ยินเสียงอื่นมากาง,งาง ไมลาอยู่ประมาณสองถุงเนะาะเราไปเพ่มตั้งคืน

่าพี่น้องเคยกินบ่พี่น้องฝนตกน้องวันนี้เนาะฝนตกแห้งทั้งฝนแต่ทั้งแถวบ้านน้ำโมงนี่ตกบ่แห้งเนาะฝนตกกับถั่วฝ่าเนาะพี่น้องอะอันนไรบังเนาะฮะ

Ôi, đàn đồn Dũng hà ba nào Ông ấy sạc thì nó ấy Ôi, thôi nam của nè เป็นลบเป็นวนพลทั่วแมาน้ำเมื่อจะนอนบ้านเลยมาน้ำไปจะจอยอะไรเมื่อจะนอนบ้านกมาน้ำไปไม่หมวกหรอเปล่นยตอนตอนไปยังเว้นอยู่ว่ตอนไป ตายมองเหรอฮองค์ังโอ้ไปเพื่อนมาตันอย่พี่น้องไอของบริไเลยแะบ๊วยเลยแหละแอื่นมันสิลำบากเนาะสูขผ่านกระพร่องพอสิไปแค่ใ้บอยอีกเหมื่นได้หัวเนาได้เขียนใช่ไหมนุ้เขียน พอได้เขียนพี่น้อยบางวันถ้าเอามันฝนบ่ตกมันมีน้ำมันยังเท่าให้น้าหน่อยตอนมาโมงนะ่นไปผู้ขี่รถไปพี่น้อยขี่รถไปยังไกลเต่ออยู่ไม้หัวปล่อยเงย้ยหัว เอายไปหอยม้วนหัอมันนิวกบมันม้อนิวไหนมานเนี่ยกูเนี่ยมาทัจากรตากเขี่ยซะโอ้ยหลุดเฮ้ยยังทันจักจตกตากปตาเขียแล้วซะม้อนี่เลยนั่นเลยเมื่อ่นิวบ้าเม่อไห้่นยวนิวนิวหายังอะไรบบปิ้ให้ม้อดี

đi lên giờ, hỏi lại giờ, mà à, bây ừ, giờ, hỏi bây giờ, hỏi bây giờ, mà bây giờ, hỏi bây giờ, hỏi bây giờ, hỏi chạy giờ, hỏi bâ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 y giờ,

Oh, we don't have yon, we don't make a hương. hả? Cái We don't đại a hương. We don't make a hương. We don't make a hương. We don't Nhiêu a hương. We don't make a này We don't make a hương. We don't make a hương. We don't make a hương. ดึงนีดึงเออเสียหน่ะอืออืออ๋อ่ปยังกันบ้างไปคนเดียวแล้วเสียหรอมึงเปยังไงบางน พาขอนมาตระเยื่องแม่นไปยังคือใส่เสื้อลาคอสกัดแท้อกนนะแล้วีย่นี่ยไ่คิด่อน มันเยอะมันเลยมันก็มันเขียนดนิดหน่อยทีเดียวมันเองคีอแค่แบบอยู่ให้หน้านี่ไล่คุบเอาจนได้่เลยโมจ้าควา่ำคือยังีงนิดหน่อยแต่ออเปยนี่โอ้ยแนวเปยนี่โมจ้าก้มกชักเขียน โอเคพี่น้องทางเชิดนี้ขอจบลงเพลงสันนิษฐานพี่น้องเด้อ <Okay. S 1> ขอบ,บุญขอบคุณหลายๆเนาะที่ติดตามขับชม,ชมชบคลิปไจมาตลอดอยู่ดีไม่แห้งสุบคนสุขภาพแข็งแรงเด้อดำด้วยดำด้วยที่สำคัญก็ขอให้ทุกท่านเนาะสุขภาพแข็งแรงจเจริญรุ่งเรื่องในหน้าทีก่การงานคิดหวังสิ่งใดขอให้ประสบความสำเร็จเด้อ